สวัสดีครับ งูเหลือมงูหลามหกตัวรวด ชุดสุดยอดพ่อพันธุ์ครับ ตัวนี้เลย ชื่อชุดของเรา รายการที่ห้าครับ Tiger Titanium Motley รับประกันนะครับ ตัวนี้เมืองไทยยังไม่มีใครมีครับ พ่อพันธุ์ชั้นเยี่ยมเลย สองยีนเด่น หนึ่งยีนด้อย ยีนเด่นสองยีนก็คือ Tiger Motley ครับ ยีนด้อยหนึ่งยีนก็ไทเทเนียม ไฮไลท์ประจำรอบครับ ตัวนี้เป็นเพศผู้ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นๆกันก่อน เราเปิดด้วยแพลตินัมเพศผู้ครับ ตัวนี้เป็นแพลตินัมสายไอวอรี่ครับ นอกจากที่จะเอาไปทำงูขาวได้แล้วนะครับ ยังสามารถไปทำไอวอรี่เป็นงูเหลือมสีงาช้างกับ Ultra Ivory ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ เอาไปเข้ากับแพลตินัมสายลูซี่จะได้ออกมาทั้งสามเฉดครับ สีตอนเด็กๆของแพลตินัมสายไอวอรี่กับสายลูซี่ก็แตกต่างกันนะครับ ถ้าเอามาเทียบตัวกัน ตัวนี้เป็นเพศผู้ครับ รายการที่หนึ่ง รายการที่สองของเราเป็นงูหลามครับสำหรับคองูหลามใครยังไม่มี นี่หยก จุดเด่นตัวนี้ก็คือลายหลังของเขาครับ Motley สีจะตัดกับสีพื้น ตัวนี้สีพื้นอ่อนมากครับ ทำให้ดูเป็นหยกอีก feel หนึ่งเลย เพราะว่าถ้าหยกตัวที่ไม่มีลายจุดหลังนะครับ สีเขาจะเป็นสีเข้มเหมือนลายกลมๆเขาทั้งตัว ส่วนตัวนี้พื้นเป็นสีอ่อน สีเข้มเหลือแค่ลายหลังครับ รายการที่สองครับ เป็นงูหลามหยก ตัวนี้เป็น Het Albino ด้วยนะครับ สามารถให้ลูกเป็นหยกทองได้ รายการที่สี่ของเราเป็นงูเหลือมยีนเด่นอีกตัว เอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับ ยีนเด่น morph ใหม่อยู่ ตัวนี้เป็น Phantom สวยมากครับ Phantom ตัวนี้กะเยอะมากครับ แต่เราไม่ได้เขียนที่กล่องว่าซิตอน เราก็เลยตีเป็น Phantom เฉยๆครับ Phantom เป็นหนึ่งในตัวทำสายงูขาวเหมือนกันครับ ซึ่งเรายังไม่พิสูจน์เลยว่า Phantom สายของ RF เราอะ super form จะเป็นยังไง แต่ที่เห็นชัดๆของ Phantom RF อะมันจะต่างกับ Phantom ที่ทำเป็นงูขาวตาฟ้าของทางยุโรปกับอเมริกานะครับ แล้วก็ต่างกับเบจันของอินโดนีเซียนะครับ เบจัน super form นี่จะได้เป็น Emerald Phantom RF ลองเอาตัวนี้ไปทำดูครับ ลายไม่เหมือนกับ Phantom สายยุโรปอเมริกา แล้วก็ลายไม่เหมือนกับ Phantom ของอินโดนีเซียนะครับ ตัวนี้เป็นเพศเมียครับ ยีนเด่นถ่ายทอดเลยนะครับ ต่อไปตัวที่สี่เป็น งู เหลือม ทองบ้าง สวยมากเมื่อวานตัวนี้เอามานะครับผู้จัดการเอ็มก็ ดูกับต้านะครับว่าตัวเนี้ย มี sunfire หรือเปล่าเพราะว่าคอกเนี้ย พี่น้องเขามี sunfire ด้วยนะครับแต่ว่าต้าที่ทำ albino sunfire ได้นะครับเขา เห็น sunfire มันเยอะแล้วเขาบอกว่าไม่มี เราก็ตีเป็นไม่มีตัวนี้เป็น Albino Tiger Het Genetic Stripe ครับ สวยงามนะครับ ดูลายหลังนี่ เป็น tiger สาย stripe นะครับไม่ใช่รุ่นพวกปีกผีเสื้อนะครับหยิบให้หน่อย นนหยิบเลยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับภาพจับภาพ นนหยิบเลยเร็ว
โอ้ยระวังโมเดลนะ
ไปไหนแล้ววะ
พี่ไม่รู้หยิบ
หนูหาก่อน
อยู่ต้องอยู่ใต้เก้าอี้ดิ
น่าจะ
ระวังชนโมเดลเดี๋ยวหยิบโมเดลออกก่อนนะ
เอาหยิบเลยเร็ว
อันนั้นหยิบขึ้นมา
เอามันโต๊ะเอามันโต๊ะเอานนหยิบ จับภาพดิจับภาพ
โอ้ระวัง
นนหยิบยกเก้าอี้
ระวังชนนะ
ยกเลย ปึ๊บ ไม่อยู่
อ้าวหาย
อ้าวดูข้างใต้
ต้องส่องไฟอ่ะ
เอาสภาพเร็วเปิดดิ อนุนต้องรีบหยิบมันเลี้ยวไปถึงไหนต่อถึงไหนแล้ว เห็นยัง พาไว้ เจอยัง
เจอแล้วพี่ไปมันไปลึกเลยต้อง
นี่ไงฮุกอยู่นี่
ต้องเอา
รีบไปดิ
พี่อ้อมไปดิ
ไม่ผมผมผม
รีบไปเอา เอาเอาไปดิเอาไปนู่นดิ
ไม่ไม่ไปเอาเกี่ยว
เข้ามาทำไม
ไป
ระวังชนโมเดล
ด่วน
อ้าว ไปไหนแล้ววะ
ส่องไฟดิใช่ไหม
เร็ว
เอาเอาไฟให้อานนท์หน่อยสิ
อืม
ไม่ส่องส่องใต้ตู้อ่ะ
เร็ว
เดี๋ยวไม่ช้า
โอ้ย
อ้าว
เจอไหม
ไปยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ได้เลยครับ ตัวนี้เป็น Albino Tiger Het Genetic Stripe เพศเมียครับ หลุด ด้วยความคล่องแคล่วเอ้ยคล่องแคล่วว่องไวนะครับ
คล่องแคล่ว
มา แล้วก็รายการที่ห้าก็ไฮไลท์ที่เราพูดไปตอนแรกครับ สุดยอดพ่อพันธุ์ Tiger Titanium Motley เมืองไทยไม่มีใครมีแน่นอนครับ ปีนี้เราทำได้สองตัว เอามาแบ่งกันหนึ่งตัวครับ นี่น้องทักทายตัวสุดท้าย มีคนขอมาครับ เราก็จัดให้ V-Smoke สวยๆเลย ตัวนี้สวยมากเลยครับ
โห
ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณ เป็นงูหลาม V-Smoke เพศเมีย วันพรุ่งนี้เจอกัน สองทุ่ม เด็ดๆเลยนะครับ รอบนี้ ขอบคุณมากครับ